สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูต้มจับฉ่ายเต้าหู้หมูนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเนื้อหมู เต้าหู้ที่ทอดแล้ว สามเกลอ รากผักชี กระเทียมพริกไทย อันนี้โขลกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ผักต่างๆที่เราจะใส่ทำต้มจับฉ่ายค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อจะผัด รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราเตรียมไว้นะคะ หรือที่เราเรียกว่าสามเกลอ แล้วก็ผัดไปนะคะ ผัด ให้หอม พอเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะคะ ผัดให้สุก อันนี้เราใช้หมูที่ไม่ติดมันนะคะ เพราะว่าเรากินแบบ ไร้มัน เราก็เลยใช้หมูไม่ติดมัน แต่ถ้าใครชอบ ก็ใช้สามชั้นก็ได้ หรือว่าใช้ไก่ก็ได้แล้วแต่ ใครชอบค่ะ อันนี้เราใช้เป็นหมูเนื้อแดง สันในค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักลงไปผัด ผักที่เราใส่นี่เห็นเต็มกระทะพอผัดผัดไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะยุบนะคะ เราก็ทยอยค่อยๆใส่ แล้วก็ผัด แล้วพอมันยุบเราก็ใส่เติมเข้าไปนะคะ ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ผัดผัดผัด ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนภาชนะนะคะ จากกระทะใส่หม้อเทใส่หม้อ แล้วก็เทผักทั้งหมดที่เราผัดนะคะ ลงหม้อนะคะ เพื่อจะต้ม เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ต้ม ให้มันเดือด แล้วก็เติมไชเท้าลงไปนะคะ แล้วก็เห็ด
หอม
หอม เห็ดหอม เห็ดหอมอันนี้เราไปแช่น้ำแล้ว แล้วก็ใส่เต้าหู้ทอดค่ะ เต้าหู้อันนี้เราก็เอาไปทอดหม้อก่อนนะคะ ให้มันกรอบนอกนุ่มใน อันนี้ของเราจะเน้นแบบไร้มันคลีน
ตั้งไฟ
อร่อยด้วย สุขภาพดีด้วย
ทิ้งไว้เคี่ยวให้มันเปื่อย
ตั้งไฟแล้วก็ทิ้งไว้เคี่ยวให้เปื่อย ต้มไปเรื่อยๆนะคะ พอผักเริ่มเปื่อยแล้วก็ชิมรสแล้วก็ปรุงตามใจชอบนะคะ อันนี้เราเติมความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บอีกนะคะ รสชาติมันจะได้หวานแบบนัวๆค่ะ เคี่ยวจนผักเปื่อยได้ที่แล้วก็เป็นอันเสร็จพร้อมรับประทานค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มจับฉ่ายหมูเต้าหู้